อ่ะต่อเนื่องในเรื่องของโควิดนะครับ
ครับ
ทางรัฐบาลก็บอกว่าทุกสิทธิการรักษาไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตน
ครับ
บัตรทอง
อืม
ข้าราชการ
ครับ
หรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะได้รับบริการผ่าน สี่ แอปส่งยาฟรีถึงบ้านเลย
คือไม่ต้องไปหาหมอ
ไม่ต้องเลย
ลงทะเบียนทางมือถือเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งยามาให้เลยโอ้แจ๋วเลยนะครับ
ใช่ มีหลายช่องทางอ่ะมาดูกันนะครับทางรัฐบาลบอกว่าตอนนี้ก็ยังดูแลประชาชนเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการรักษาโควิดตามมาตรฐานของสปสช.ร่วมกับ
ครับ
สี่ ผู้ให้บริการด้านสุขภาพนะครับก็จะเป็นการดูแลผู้ป่วยผ่านบริการทางไกลหรือว่า Telemedicine นะครับพร้อมจัดส่งยาถึงบ้านครอบคลุมทุกสิทธิการรักษาพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทองสิทธิของพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสิทธิสวัสดิการข้าราชการสิทธิผู้ประกันตนนะครับซึ่งถ้าเราตรวจ
ครับ
เอ ที เค แล้วขึ้น สอง ขีดสามารถเลือกได้นะครับว่าจะลงทะเบียนเพื่อพบแพทย์ผ่านออนไลน์นะครับหรือว่าจะรับยานะครับซึ่งเขาส่งฟรีถึงบ้านแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
คือไม่ต้องออกไปไหนเลย
ไม่ต้องออกไปไหนเลย
อยู่บ้านเลย
ดีนะอันนี้ก็มันก็ไปลดความแออัดกันด้วย
ดีเลย ครับ
นะครับสปสช.เขาบอกว่าตอนนี้มีอยู่หลักๆก็สามแอป
ครับ
นะครับที่สามารถที่จะเข้าไปรับบริการได้แอปพลิเคชันแรกก็คือแอปคลินิกนะครับอันนี้เขาจะดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้ากลุ่มสีเขียวแล้วก็กลุ่ม
อืม ครับ
หกศูนย์แปดนะครับแอปที่สองคือแอปหมอดี
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็จะคล้ายกับแอปคลินิกแหละ
ครับ
ดูแลผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเขียวนะครับส่วนที่จะแตกต่างนิดนึงนะครับคือแอปที่สามก็คือแอป
ครับ
Good Doctor Technology นะครับอันนี้เขาจะดูแลผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเขียวที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลรวมถึงจังหวัดชลบุรี
ครับ อืม
แล้วก็ล่าสุดมีแอปน้องใหม่มานะครับชื่อ Totally Telemed นะครับหรือว่า
ครับ
The Totally Clinic นะครับสามารถที่จะมีพื้นที่บริการที่ครอบคลุมมากขึ้นก็คือดูแลทั่วประเทศทุกกลุ่มทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็กลุ่ม
อืม ครับ
หกศูนย์แปด
ครับ ก็สะดวกแอปไหน
ครับ
ท่านก็ไปลงทะเบียนที่แอปนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอาการเยอะจริงๆเนี่ย อันนี้แนะนำก็ควรจะไปหาหมอ
อืม
ดีที่สุดแต่ถ้าเกิด
หน่วยหน่วยรับบริการใกล้บ้านที่เข้าไปได้เลยอืม
ใช่ แต่ถ้าเกิดอาการไม่มากเนี่ย ถ้าสะดวกเนี่ยก็ลงทะเบียนผ่านสี่แอป แล้วเดี๋ยวจะมีหมอเขาติดต่อมา
อืม
ได้วิดีโอคอลคอลคุยกับหมอ
ใช่
อ่าสอบถามอาการอ่า
ติดตามอาการกันตลอดอืม
แล้วก็จะส่งยามาให้ตามอาการของท่าน
ครับ
ฟรีถึงบ้าน
อืม
และย้ำนะครับว่ายาแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เขาจะดูว่าอาการมากอาการน้อย
อืม
อายุเท่าไหร่
อืม
มีโรคประจำตัวหรือเปล่า ฉีดวัคซีนมากน้อยแค่ไหน
ครับ
หมอก็จะวินิจฉัย ไม่ใช่บางคนไปบอกว่า เอ้ย คนนั้นได้ยานี้ ฉันจะต้องได้ยาเหมือนเขา ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ
ต้องไปดูประเมินแต่ละคน
ตามดุลพินิจของแพทย์
ความเหมาะสมนะครับ
อืม
ก็จะได้รักษาได้อย่างถูกต้อง
ครับ
และรวดเร็วสำหรับโควิดนะครับทุกสิทธิ์เลยนะ
อืม ครับ ทุกสิทธิ์เลย
บัตรทอง ข้าราชการประกันสังคม
ครับ ครับ
นะครับ